ไม่ปล่อยให้รอนาน Avatar 3 มาแน่ 17 ธันวานี้
PERSES เตรียมปล่อยซิงเกิลที่ 6 เต้างวงที่กลายเป็นขวัญใจพี่ๆเพียงข้ามคืน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับอลินนะคะ วันนี้ขอใจคอหนังด้วยข่าวดีจากภาพยนตร์ Avatar ภาคอัคนีและธุลีดิน คอนเฟิร์มวันเข้าฉาย 17 ธันวา 2025 ครั้งนี้ขอให้ทุกคนเตรียมตัวเข้าสู่สงครามที่จะจุดแพนโดล่าให้ลุกเป็นไฟ แล้วไปสนุกแบบสุดตระการตาได้ที่โรงภาพยนตร์ทั่วประเทศ สิ้นปีนี้มีมันแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่วงการ T-Pop PERSES เตรียมปล่อยซิงเกิลที่ 6 สุดเดือดไปกับเพลง Kitty Swag นำเสนออีกมิติจากอัลบั้ม Otherland ปักหมุดรอ MV พร้อมกัน 29 ตุลา 6 โมงเย็น ห้ามพลาดนะคะ ปิดท้ายด้วยความสนุกสุดน่ารักจากน้อง Spooky Boo เต้างวงที่กลายเป็นขวัญใจพี่ๆเพียงข้ามคืน เมื่อ Centralworld ปล่อยน้องมาอวดโฉมฉลองเทศกาลฮาโลวีนให้ทุกคนได้แวะมาถ่ายรูปกับน้องกัน ต้องรีบไปเก็บภาพความทรงจำนะคะ เพราะน้องอยู่ถึงแค่ 31 ตุลานี้เท่านั้นนะ เพื่อไม่ให้พลาดความสนุกทุกกระแสอย่าลืมกดติดตาม The Viral Hit กันได้ทุกช่องทางตามด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ